คุณผู้ชมคะมาต่อกันที่สาวคนนี้กันบ้างหยาดทิพย์ราชปาลเพิ่งจะเปิดตัวว่ากำลังคบหาดูใจ
อ่า
กับไฮโซหนุ่มโจแม่สายเป็นนักธุรกิจหนุ่มกำลังมาแรงเลยล่ะหนุ่มคนนี้นะคะโด่งดังแต่ว่าล่าสุดคุณสาวหยาดทิพย์ออกมายอมรับว่าตอนนี้เนี่ยเธอกับคุณโจแม่สายห่างกันแล้วตั้งแต่ปลายปีที่ผ่านมาที่คุณร้องอ้าวดังขนาดนี้เพราะมันนับนิ้วแค่3
มีความหวานหวาน อ๋อ ยังไงอะ ว่า อ้าว
เดือนถูกต้องไหม
ใช่แล้วนี่วันเกิดหยาดเขาเพิ่งเซอร์ไพรส์กันไป
ใช่ก็คือหยาดเนี่ยเกิดวันที่ 22 พฤศจิกายนเขาก็มีเซอร์ไพรส์กันเมื่อวันที่
ค่ะ ดูหวานอยู่เลย
22 พฤศจิกายนที่ผ่านมา
อ่า
ซึ่งที่ผ่านมาเนี่ยฝ่ายชายก็ยังหอบเค้กมาเซอร์ไพรส์อย่างที่คุณได้เห็นนะคะ
เนี่ยค่ะ
และก็ยังลงรูปคู่สวีทตางๆนานาตามที่เราเห็นกันพร้อมกับแฮชแท็ก
เอ่อ
jytjourneyy เวลาลงรูปใน IG ทุกครั้ง
นี่ไงแฮชแท็กแบบนี้
ซึ่ง สาวหยาดเองก็ไม่ได้สนว่าฝ่ายชายจะเคยมีครอบครัวมาก่อนแล้วด้วยนะคะ
อืม
แต่ว่ากลิ่นมันทะแม่งทะแม่งเมื่อปีใหม่นอกจากจะไม่มีการลงรูปคู่หยาดโจแล้วนางเอกสาวยังไปเที่ยวยุโรปกับเพื่อนๆแบบไร้เงาฝ่ายชายมาแจมอีกด้วย
อ๋อ
และยิ่งชัดเจนเมื่อวานสาวหยาดให้สัมภาษณ์กันว่า
ว่า
ห่างกันแล้วค่ะ
อ้าว
ไม่ได้คุยกันแล้วแต่หยาดยังไม่พร้อมบอกสาเหตุอะเดี๋ยวรอดูอีกทีนึงนะคะคุณผู้ชมว่าเลิกกันหรือเปล่าหรือว่าแค่งอนกันเดี๋ยวง้อกันอาจจะกลับมาคืนดีกันก็ได้นะเพราะว่าช่วงเวลานี้เป็นช่วงเวลาที่เปราะบางถือว่าเป็นช่วงระยะทดลองใจนี่มันแค่ 3 เดือนเอง
อืม ใช่ไหม อืมแค่เพิ่งจะแบบคุยกันศึกษาดูใจกันนิดเดียวเอง
ใช่ก็เดี๋ยวรอดูไปก่อนอาจจะเป็นเพื่อนกันหรืออาจจะกลับมาคืนดีกันได้ในอนาคตก็เป็นกำลังใจให้กับคู่นี้นะ
อืม แต่หยาดเขาเป็นคนชัดเจนอยู่แล้วคบก็ค่บเลิกก็เลิกนะก็ออกมาชี้แจงแล้วว่าตอนนี้ห่างกันสักพัก
ใช ถูกค่ะ
ให้ไปทำใจกันก่อนแล้วกันนะคะ
ห่างกันสักพัก <laughs> ค่ะ